สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสัน101นะครับ ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทนะครับ ในรถ Toyota Fortuner นะครับ ปี 2017-2018 นะครับรุ่นนี้เป็นระบบ Smart Key นะครับ ลูกค้าแจ้งว่า ดอกกุญแจรีโมท1ตัวได้หายไปนะครับ เหลือเพียง 1 ตัว กลัวเขาเก็บได้แล้วก็มากดใช้เราได้ทำการ All Key Smart Loss นะครับ ลบโปรแกรมทั้งหมดออกให้แล้วนะครับ เหลือแค่ 2 ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาวันนี้นะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับลูกค้าปิดประตูตรงนี้ให้หน่อยครับ มันไม่แน่นครับ อันนี้คือตัวเดิมของลูกค้านะครับ จะมาทดสอบระบบนะครับ ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับเหยียบเบรกนะครับ กดสตาร์ทรีโมทของลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิมทุกระบบ 100% นะครับ ทดสอบรีโมทตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เราโปรแกรมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ล็อก unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้นะครับ สมบูรณ์ทุกฟังก์ชัน เปิดท้ายได้เรียกเสียงรถได้นะครับ ทดสอบระบบ smart นะครับ วางไว้นะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ท สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ Toyota Fortuner นะครับ ระบบ Smart Key นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มหรือหายหมดนะครับ โทรมาครับ 091-064-1601 ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ท่านใดดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ